อนุกูลเต็มวุฒิพงศ์ครับเป็นพนักงานโทรศัพท์ซึ่งต้องทำงานในบ่อโทรศัพท์เขาเรียกว่าบ่อเมนโฮลการทำงานต้องทำงานกลางคืนและเวลาทำงานนี้จะมีอาการอั้นฉี่ครับเพื่อที่ไม่อยากขึ้นไปข้างบนต้องเรียกคนบันไดขึ้นมาทําให้เสียเวลาเราก็อั้นฉี่อยู่ตรงนั้นจนทํางานไปพอถึงขึ้นไปแล้วแทนที่จะได้ฉี่ง่ายๆมันก็ไม่ง่ายซึ่งมันเป็น บ้านคนนะถนนเป็นอะไรอย่างนี้พอนานๆขึ้นรู้สึกว่ามันฉี่ไม่ออกปวดปวดอันทะครับปวดจนให้เมียเนี่ยไปให้หาซื้อยามาให้รับประทานก็เป็นยาธรรมดามันก็เหมือนเดิมพอไปเข้าโรงพยาบาลหมอเขาจะรู้แล้วว่าหมอเขาต้องแย่ต้องสวนเราไม่อยากทำเราหนีเลยครับหนีออกจากโรงพยาบาล แล้วมีครั้งหนึ่งคล้ายๆว่าผมจะพักผ่อนไม่เต็มที่ผมรู้สึกปวดหัวมากแล้วก็วูบมาเลยเริ่มมาจากตรงเส้นเลือดสมองตีดนี่แหละครับปวดจนแบบไม่รู้ตัวสลบนอนไปเลยครับพอรู้สึกตัวอีกทีคือมันยกขาไม่ได้แล้วก็มองคนไมจับไม่ได้มองใครว่ามันมองหน้าเราเยอะะตอนมาอยู่บ้านได้ประมาณ ร่วมปีครับแฟนขายโจ๊กแล้วก็มีคนที่รู้จากเรื่องนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับแฟนแฟนก็เลยมาทดลองให้กินมันมาไล่คู่อัะนนะัตัวตัวนั้นมันเป็นมก่กนเป็นมาก่อนก็รู้สึกว่าดีดีไปแล้วนะรู้สึกว่าดีเลยแหละดีแล้วเราก็ปกติเที่ยวทำงานกินเหล้าดุดบุรีคือหลังจากนั้นจากที่นอนอยู่ มองหน้าคนเป็นหลายๆห,หน้าเริ่มขยับได้อะไรได้เอ๊ะมันดีวะเราก็ใช้หัดเดินพอทําได้เดินได้ขายอย่างเราไม่เอาแล้วบอกเขามียไเอาไปเก็บเลยมันไม่ดีเราก็เดินด้วยตัวเองจากที่ว่าตรงริมฝีปากฝั่งข้างขวามันจะชาๆมันก็เริ่มหายเอะมันดีเราดื่มน้ําอะไรมันก็ไม่หยดย้อยแล้ว ทุกวันนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ดีไปไหนมาไหนได้ดีอย่างที่เห็นนี่แหละครับขอบคุณผลิตภัณฑ์พอนิตินครับขอขอบคุณครับ